มานอนอู่นอนเว็นซุมื้ออยู่นี่ ข่อยแนมเห็นอันหนึ่ง ยอดหมากตูมมันตาแซ่บตาแซ่บ เป็นตากินกับลาบงัวแซ่บนะพี่น้องจ๋า มานอนเว็นมื้อนี้กะดัน ใบแก่มันเขาเจ้ากินบ่ เอาใบอ่อนมันนี่ล่ะ มานอนเว็น คิดว่าเอาเป็นตากินกับลาบแซ่บ แต่เพิ่นว่ามันกินกับลาบแซ่บซะเด้ แล้วข่อยสิโทรสั่งลาบวะ เอ้า ข่อยสิโทรสั่งตั๊ว ปิดมาไปแฮงแล้วเนาะ เดี๋ยว มันเซาอ่อนแล้วตัวนี้ สองสามมื้อว่าหั่นมันอ่อนเด้ อยู่หม่องข่อยนอนเว็นเนี่ย เอ้ย ได้ยอดเดียว ใบมันกินได้บ่ ใบแก่ก็กินได้ เอาเก็บจ้า กับบ่พันว่าแก่แฮงดอก นี่ ยอดหมากตูม เจ้าเคยกินบ่ กินกับลาบงัวแซ่บแท้เด้ อุ้ย ว่าเราหิว ข่อยไปโทรสั่งลาบก่อน ไป ไปกินข้าวกับลาบงัวกัน ฮัลโหลจอย เอาลาบงัวขมๆ ให้แหน่นะ เอาขมๆ เด้อ เผ็ดๆ ได้ลาบหมากตูมมา ยายคิดอยากว่าสิกินกับลาบหมากตูมอ่อนๆ นี่ จ้า จ้า อยู่สวนคือเก่าหั่นล่ะ มาไวๆ ด่วน หิว กินข้าวกับลาบงัว ยอดหมากตูม ไปเห็นยอดหมากตูมสองสามมื้อแล้ว จะว่ามันแก่ซั่ว ข่อยสิเป็น คิดว่าเอาลาบงัวมากินกับเนาะ อุ๊ย ผักกะหล่ำ อ่ะ ยอดหมากตูมเนี่ย ปนเงาะอยู่ มา อุ้ย ข่อยลืม เดี๋ยวข่อยไปเก็บหมากพริกอ่อนก่อน กับหมากพริกอ่อนมันยังสิเข้ากันเนาะ เก็บหมากพริกอ่อนจะเข้ากันนะ เก็บหมากพริกอ่อนกินกับลาบงัวกันนะ สิเข้ากันกับยอดหมากตูมซะดอก ไป หมากพริกก่อน ถ้ามีไงหลด เข้ากันครับพี่น้อง โอ้ย ยอดหมากตูม เจ๊จะมาแซ่บเถอะกับลาบงัว รสชาติเป็นไทยพี่น้องกันกับผักเม็ก หน่วยใหญ่โพด เอาหน่วยนี้ซะ แซ่บอีหลี แซ่บคักแซ่บแน่ ใบชะนีหรือพ่อกินมันๆ ใบหมากตูม ทำมันอ่อนหลาย นั่นกับบ่มัน ส่ำนี้พอดีกิน อุ้ย พยานบ่พออยู่เด้อ ปิดมาสามยอดหนึ่ง กับลาบงัวกับหมากพริกอ่อนมันละเข้ากันเถอะเด้อ ที่สุด อีกจะคำก่อน ขออนุญาตผู้บ่กินดิบกินแดงเด้อ ข้อยกินข้าวแซ่บแต่ใดตัวพี่น้อง แซ่บมาเด้อ